เสื้อบางตัวที่อยู่ในประวัติศาสตร์ที่เป็นเสื้อของพระมหากษัตริย์ต่างประเทศอย่างเงี้ยเสื้อที่ประดับทองแท้จิวเวลรี่แท้เพชรพลอยแท้ ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ค่ะเรามาสรุปกันนะคะว่าชุดที่ทำการประดับและตกแต่งในสมัยก่อนจะมีมูลค่าสูงมากเนื่องจากอุปกรณ์เนี้ยเป็นอุปกรณ์แท้ทั้งตัวไม่ว่าจะทำมาจากคริสตัลกระจก เพชรพลอย รวมถึงหินต่างๆนะคะจะทำให้ชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแต่สวยและทนทานมาก เมื่อเทียบกับชุดสมัยใหม่ที่มีมุกเลื่อมข้อการประดับและตกแต่งแต่ลักษณะของการใช้งานก็จะต่างไปบอกแล้วว่าเสื้อที่ประดับและตกแต่งมุกเลื่อมข้อเพชรนิลจินดาเนี่ยถ้าเกิดแบบเป็นของพระมหากษัตริย์บอกเลยนะคะว่าเราไม่สามารถไปประเมินมูลค่าของเสื้อผ้าได้ นะคะเพราะว่าทำมายูนิคจริงๆนะคะแล้วก็เสื้อผ้าพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะถ้าเป็นของต่างประเทศก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย